สามเณรคำผา เรื่องโดยกัลยาณมิตร หมู่บ้านเล็กๆกลางทุ่งนากว้างสุดตาในภาคอีสาน ยามเช้าตรู่หมอกขาวปกคลุมผืนนาเหมือนผืนผ้าบางๆลอยอ้อยอิงอยู่เหนือยอดข้าวที่ไหวเอ็นตามแรงลม เสียงไก่ขันแทรกมากับเสียงหมาเห่าเป็นระยะ กลิ่นควันฟืนจากครัวเรือนลอยมาตามลม ผสมกับกลิ่นดินเปียก ที่ยังคงเย็นจากน้ำค้างเมื่อคืน บ้านไม้ยกพื้นเตี้ยหลังหนึ่ง มีเด็กชายผิวคล้ำจากแดดนั่งมือมองท้องฟ้า ดวงตาของเขาไม่ได้เหมือนเด็กทั่วไป ที่วิ่งเล่นไร้ความกังวล แต่กลับเต็มไปด้วยแววครุ่นคิด นี่คำผา เอ็งไปช่วยพ่อเกี่ยวข้าวได้แล้วลูก วันที่ฟ้าครึ้มเดี๋ยวฝนลง ครับแม่ แม่เคยคิดบ้างไหมอะ ว่าบนฟ้าสูงๆนั่นน่ะมันมีอะไรอยู่ นี่คำผา ก็มีแต่เมฆกับพระอาทิตย์นั่นละจะมีอะไรอีกล่ะ เอ็งนี่ก็ชอบคิดเรื่องแปลกๆไปเอาข้าวไปให้พ่อได้แล้ว ผมว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านั้นนะแม่ อะไรที่ทำให้คนเกิดแล้วก็ตาย แม่ยิ้มบางๆเหมือนจะไม่เข้าใจ แต่ก็ไม่ห้ามความคิดของลูกชาย เธอเพียงตักข้าวสวยใส่ปิ่นโตให้ และบอกให้เอาไปให้พ่อที่นา คำผาวิ่งเท้าเปล่าไปตามคันนา เสียงโคลนดูดเท้าดังจ้อแจ๊ะ ลมเช้าพัดเย็น แต่ในหัวของเขา ยังวนเวียนกับคำถามเกี่ยวกับชีวิต ที่แม้แต่ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านก็ไม่ค่อยสนใจ คืนนั้นหลังจากทำงานเสร็จ คำผาก็แอบไปนั่งฟังพระเฒ่าที่วัดเล่าเรื่องพระพุทธเจ้า แม้จะเป็นเรื่องเดิมที่เคยฟังมาหลายครั้ง แต่ทุกครั้งที่ฟัง ใจเขากลับรู้สึกเหมือนได้พบสิ่งล้ำค่า ที่ไม่สามารถอธิบายได้ หลวงตา ทำไมพระพุทธเจ้าถึงออกบวช ทั้งๆที่พระองค์มีทุกอย่าง นี่คำผา เพราะทุกอย่างที่เองว่ามา มันไม่ทำให้ใจพ้นจากทุกข์ คืนนั้นคำผากลับบ้านพร้อมแสงจันทร์ที่ส่องลงมาบนทางเดิน หัวใจของเขาเริ่มรู้สึกแล้ว ว่าเส้นทางชีวิตของเขา อาจจะไม่เหมือนใครในหมู่บ้านนี้เลย ฟ้ายังไม่ทันสว่างดี หมู่บ้านก็เริ่มมีเสียงไก่ขันประสานกันไปทั่ว กลิ่นควันฟืนจากครัวเรือนคละคลุ้งอยู่ในอากาศ ลมเช้าพัดเย็น จนทำให้ผิวหนังที่โดนไอหมอกสั่นวาบ คำผากำลังเดินเก็บผักบุ้งริมหนองน้ำ เพื่อเอาไปขายตลาดเช้า เสียงฝีเท้าเล็กๆของเขากระทบผืนดินชื้น กลิ่นดินผสมกลิ่นน้ำค้าง ทำให้เช้าวันนั้นรู้สึกแปลกอย่างบอกไม่ถูก แล้วอยู่ๆเสียงระฆังวัดก็ดังขึ้นมาแผ่วๆลอดผ่านหมอกเช้าเข้ามาในโสตประสาท เสียงนั้นไม่ได้ดังชัดแบบระฆังงานวัด แต่กลับมีน้ำเสียงอ่อนโยนลึกและก้องในใจอย่างประหลาด แค่เสียงระฆัง ทำไมใจเรามันสงบขนาดนี้นะ คำผาพึมพำกับตัวเอง เขาวางตะกร้าผักไว้ข้างทาง เดี๋ยวเดินตามเสียงนั้นไป จนร่างเล็กๆผ่านทุ่งหญ้าและแนวต้นตาลสูงใหญ่ ก่อนจะมาหยุดที่หน้าวัด เป็นศาลาไม้เก่าแก่ที่เขาคุ้นตา บนลานวัดหลวงตานินกำลังใช้มือดึงเชือกระฆังช้าๆ แสงอาทิตย์แรกเริ่มลอดผ่านใบโพ ลงมากระทบผิวพระเฒ่า ที่เต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งวัย ในขณะนั้นเองหลวงตานินก็เหลือบไปเห็นคำผา จึงได้เอ่ยขึ้น เอ้ยไอ้คำผา มาทำอะไรแต่เช้าล่ะเนี่ย ผมได้ยินเสียงระฆังนะครับ แล้วใจมันรู้สึกแปลก หลวงตานินยิ้มบางๆก็จะเอ่ยขึ้น เสียงระฆังน่ะมันไม่ใช่ของวิเศษหรอกลูก แต่ถ้าใจเองนิ่งพอ เสียงไหนๆก็เป็นธรรมะได้ คำผานั่งลงใต้ต้นโพในวัด มองใบโพไหวช้าๆพร้อมเสียงลมพัด ความรู้สึกบางอย่างเริ่มค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจความอยากรู้ว่าทำอย่างไรคนถึงจะอยู่โดยไม่ทุกข์ หลวงตา คนเราจะไม่ทุกข์ได้จริงหรือ ได้ แต่ต้องรู้จักทุกข์ก่อน เองอยากรู้ก็ต้องเรียน ไม่ใช่เรียนหนังสืออย่างเดียว แต่เรียนใจของตัวเองไปด้วย เสียงระฆังยามรุ่งสางวันนั้น กลายเป็นเหมือนสัญญาณเปิดประตูบานแรกในใจของเด็กชายคำผา เขาไม่รู้ว่าทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร แต่รู้เพียงว่าเขาอยากเดินเข้าไปให้ลึกกว่าที่เคย แดดยามสายเริ่มส่องผ่านปลายยอดข้าวในทุ่งนา ทางดินสีแดงทอดยาวจากหมู่บ้านไปถึงวัด ฝุ่นดินบางเบาลอยขึ้นตามฝีเท้าของเด็กชาย ที่เดินกลับบ้านหลังจากช่วยหลวงตานินล้างบาตร คำผาเดินช้าๆมือหนึ่งถือกระบอกน้ำไม้ไผ่ อีกมือกำไม้กวาดเก่าๆที่หลวงตายกให้ เขามองสองข้างทาง เห็นควายยืนเคี้ยวหญ้าอย่างเชื่องช้า เสียงจักจั่นเริ่มดังประสานกันเป็นระยะระยะ เมื่อเดินมาถึงคันนา เพื่อนวัยเดียวกันหลายคนกำลังจับกลุ่มเล่นม้าก้านกล้วยกัน ด้วยเสียงหัวเราะลั่น เพื่อนคนหนึ่งเห็นคำผาก็ร้องเรียก นี่คำผา ไอ้คำผา มาเล่นด้วยกันสิ คำผายิ้มบางๆก่อนจะเอ่ยขึ้น วันนี้ข้าไม่เล่นน่ะ ข้าต้องรีบกลับไปช่วยแม่ เออเอ็งนี่แปลก วันๆเห็นแต่เดินไปวัด ไม่เบื่อได้ไงวะ ไม่เบื่อหรอก ข้าอยากรู้ว่าคนเราอ่ะเกิดมาทำไม ข้าเลยไปวัดไปถามหลวงตาน่ะ เพื่อนๆก็พากันหัวเราะ บ้าเอ้ย เรื่องแบบนั้นน่ะให้ผู้ใหญ่เขาคิดกัน เด็กอย่างเราก็เล่นไปเถอะ คำผายิ้ม แต่ในใจกลับสงบอย่างประหลาด เขารู้สึกว่าการได้ฟังธรรม ได้ช่วยหลวงตาทำงาน มันเติมเต็มใจ มากกว่าการเล่นสนุกเพียงชั่วคราว เดินต่อมาอีกหน่อย เขาเห็นแม่กำลังนั่งตำข้าวอยู่ใต้ถุนบ้าน เหงื่อไหลตามขมับแต่สีหน้าก็ไม่บ่นสักคำ แม่ แม่เหนื่อยไหมอ่ะ เหนื่อยก็ต้องทำลูกไม่งั้นน่ะไม่มีข้าวกิน แม่ถ้าเราไม่ต้องทำงานหนักแบบนี้ได้คงดีนะ นี่ลูก ถึงจะหนักแต่ถ้าใจเรายอมรับได้มันก็เบาลง คืนนั้นหลังจากกินข้าวเสร็จคำผาออกไปนั่งที่หน้าบ้าน มองดาวพราวเต็มฟ้า เสียงกบร้องจากท้องทุ่งดังระงม เขาหลับตาแล้วนึกถึงคำสอนของหลวงตา เรื่องทุกข์เกิดจากใจ และค่อยๆเข้าใจ ว่าแม้ทางเดินชีวิตของเขา จะเต็มไปด้วยดินแดงและฝุ่น แต่หัวใจเขากำลังค่อยๆเดินไปสู่ที่ที่ฝุ่นไม่อาจจะเกาะได้ ปีนั้นฝนมาไม่ตรงฤดู เมฆดำทะมึนก่อตัวตั้งแต่เดือนสี่ แล้วเทกระหน่ำลงมา จนท้องนาแทบมองไม่เห็นคันนา น้ำหลากเข้าท่วมทั้งหมู่บ้าน ข้าวที่กำลังออกรวงเหลืองกลับจมอยู่ใต้น้ำเชี่ยว บ้านคำผาก็ไม่ต่างกัน ข้าวในนาทั้งหมดเน่าเปื่อย กลิ่นเหม็นอับคลุ้ง พ่อกับแม่มีเพียงสีหน้าหนักใจ แต่ก็พยายามไม่ให้ลูกเห็นความกังวลมากเกินไป เช้าวันหนึ่งคำผาตื่นขึ้นมาพร้อมเสียงพ่อถอนหายใจยาวใต้ถุนบ้าน เขาเดินลงมาเห็นพ่อกำลังซ่อมด้ามจอบที่หักจากการสับไปโดนฟืนเมื่อวาน พ่อ เรามีข้าวพอกินไหมอะ พ่อเงยหน้ามองลูกก่อนจะเอ่ยขึ้น ไม่พอดอกลูก แต่เดี๋ยวพ่อกับแม่น่ะจะออกไปรับจ้างเกี่ยวข้าวบ้านอื่นเอา ให้ผมไปช่วยด้วย เองยังเด็กนักลูก ร่างกายไม่ไหวหรอก ผมทำได้นะพ่อ ถ้าผมไม่ช่วย พ่อแม่ก็ต้องเหนื่อยกว่าเดิมอ่ะ พ่อมองหน้าลูกชาย ด้วยสายตาภูมิใจปนห่วง ก่อนจะพยักหน้าให้ ตั้งแต่นั้นคำผาก็เริ่มทำงานรับจ้างทุกอย่างที่มีคนจ้าง ทั้งแบกฟืน ตักน้ำให้ควาย กวาดลานวัด หรือแม้แต่ช่วยยกกระสอบข้าวในตลาด มือเล็กๆของเขา เต็มไปด้วยรอยแตกจากการทำงานหนัก แต่ไม่เคยได้ยินเสียงบ่นแม้แต่คำเดียว คืนหนึ่งหลังจากกลับมาจากยกฟืนให้บ้านผู้ใหญ่บ้าน คำผานั่งอยู่ระเบียงหน้าบ้านกับตะเกียงน้ำมันเล็กๆนับเหรียญที่เก็บได้ลงในถุงผ้าเก่า แม่เดินเข้ามานั่งข้างๆมองลูกชายอย่างสงสาร เอ็งยังเด็กไม่ต้องเหนื่อยขนาดนี้ก็ได้ลูก ผมไม่เหนื่อยหรอกแม่ แค่ได้เห็นแม่ยิ้มผมก็หายเหนื่อยแล้ว คืนนั้นลมหนาวพัดเอื่อยผ่านช่องฝาบ้านไม้ กลิ่นฟางแห้งลอยมากับลม คำผานอนฟังเสียงฝนหยดลงหลังคา ใจเขารู้ว่าความลำบากครั้งนี้ ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เขาท้อ แต่กลับเป็นครูสอนให้เขาเข้าใจคำว่าขันติอย่างแท้จริง ฝนปลายฤดูเทกระหน่ำตั้งแต่เช้ามืด เสียงฝนกระทบหลังคาสังกะสีดังสนั่น ผสมกับเสียงน้ำไหลตามรางไม้เก่าๆ กลิ่นดินชื้นผสมกลิ่นหญ้าเพิ่งโดนน้ำชุ่มอบอวลไปทั่วหมู่บ้าน คำผานั่งอยู่ใต้ถุนบ้าน มองสายฝนตกไม่หยุด จนหนองน้ำหลังบ้านเอ่อเต็ม เขาตัดสินใจหยิบตะกร้าสาน เดินฝ่าฝนไปเก็บผักบุ้งริมบึง เพื่อเอาไปให้แม่ทำแกง ละอองฝนเย็นเฉียบเกาะบนผิวกาย เสียงน้ำซ่าอยู่รอบตัว เขาก้าวเท้าไปช้าๆบนดินโคลนลื่น และแล้วสายตาก็สะดุดกับบางสิ่ง ท่ามกลางน้ำขุ่นข้น และฝนที่ซัดแรง มีดอกบัวสีชมพูหนึ่งดอกโผล่พ้นน้ำ ยืนตรงยังไม่สะทกสะท้าน คำผาเห็นดังนั้นก็พึมพำขึ้นเบาๆน้ำก็เชี่ยวลมก็แรงแต่มันยังตั้งตรงได้ เอ๊ะทำได้ยังไง ภาพนั้นติดตาเขาจนบ่าย หลังจากเก็บผักเสร็จเขารีบไปที่วัด เจอหลวงตานินกำลังซ่อมหลังคากุฏิ หลวงตา ทำไมดอกบัวมันถึงไม่จมน้ำ ทั้งๆที่ฝนแรงขนาดนั้นน่ะ หลวงตานินยิ้มก่อนจะพูดขึ้น เพราะมันรู้ทางของตัวเองนะลูก มันงอกขึ้นจากโคลน แต่ไม่เกาะโคลน มันหาพระอาทิตย์ไม่หาน้ำขุ่น แล้วคนละหลวงตา จะทำได้เหมือนดอกบัวไหมอ่ะ ได้สิ ถ้าใจเองไม่ปล่อยให้โคลนคือความโลภโกรธหลงมาถ่วง ก็จะโผล่พ้นน้ำได้เหมือนดอกบัวนั่นแหละ คืนนั้นคำผานั่งสมาธิเป็นครั้งแรกอย่างจริงจัง ใต้แสงตะเกียงน้ำมัน เสียงฝนข้างนอกยังคงตกพรำ แต่ภายในใจของเขานิ่งกว่าที่เคย ทุกครั้งที่หลับตาภาพดอกบัวกลางสายฝนก็ผุดขึ้นมา เหมือนบอกเขา ว่าอย่าให้โคลนจมหัวใจ ลมหนาวต้นฤดูพัดผ่านทุ่งนา แสงอาทิตย์ยามเย็นสาดลงบนรวงข้าวเหลืองทอง ที่กำลังรอเก็บเกี่ยว เสียงจักจั่นดังแข่งกับเสียงควายเดินกลับคอก บ้านไม้ยกพื้นของครอบครัวคำผา มีเสียงโครมครามจากพ่อที่กำลังซ่อมคันไถ คำผาเดินเข้ามาในลานบ้าน มือยังถือกระบอกน้ำไม้ไผ่จากวัด เขายืนอยู่ครู่หนึ่งสูดลมหายใจลึกเหมือนกำลังรวบรวมความกล้า ก่อนจะเอ่ยขึ้นกับพ่อ พ่อแม่ ผมอยากบวช เงียบ มีเพียงเสียงลมพัดผ่านใบไผ่ดังสู้ๆเท่านั้น พ่อชะงักจากงาน ก่อนจะเอ่ยขึ้นเสียงเข้ม เอ็งพูดอะไรนะคำผา ผมอยากบวชเป็นสามเณรน่ะ อยากเรียนธรรมะกับหลวงตา ลูก แต่เอ็งยังเล็กอยู่นะ อีกหน่อยต้องช่วยพ่อทำนา แม่พูดขึ้น แล้วบวชแล้วจะกินอะไรอยู่ยังไงล่ะลูก คำผาสบตาพ่อก่อนจะเอ่ยขึ้น ผมจะกินธรรมะให้ใจอิ่ม ถ้าใจอิ่มปากก็ไม่บ่น พ่อถอนหายใจยาว มองลูกชายที่ยังไม่ถึง15 ปี แต่แววตากลับหนักแน่นราวกับผู้ใหญ่เต็มตัว แม่ก้มหน้าดูมุมผ้าถุง รู้ว่าลูกชายตัดสินใจแล้ว และความตั้งใจนี้ไม่ใช่เพียงแค่ความอยากชั่วครู่ คืนนั้นครอบครัวนั่งล้อมวงกินข้าวกันเงียบๆเสียงกบร้องจากทุ่งนาลอยมาเป็นระยะ คำผาก้มหน้ากินข้าว คิดถึงชีวิตในผ้าเหลืองที่กำลังรออยู่ข้างหน้า เช้าวันต่อมาเขาเดินไปวัดแต่เช้า บอกความตั้งใจกับหลวงตานิน หลวงตานินมองอย่างพินิจก่อนจะเอ่ยขึ้น คำผา บวชไม่ใช่เรื่องเล่นนะ มันคือการเริ่มเดินทางที่ไกล และยาวที่สุดในชีวิต เอ็งพร้อมไหม คำผาตอบชัดถ้อยชัดคำ พร้อมครับหลวงตา แสงแดดอ่อนสาดลอดใบโพลงบนร่างเล็กๆที่คุกเข่ากราบพระเฒ่า วันนั้นเหมือนเป็นวันที่คำผาได้วางเท้าเข้าสู่เส้นทางใหม่ เส้นทางของผู้แสวงหาอย่างแท้จริง สามเณรคำผาในผ้าเหลืองหม่น เดินเท้าเปล่าบนทางดินแดง ไปตามบ้านเรือนเพื่อบิณฑบาต หมอกเช้าลอยเอื่อยเหนือคันนา ละอองน้ำค้างเกาะปลายหญ้าเป็นประกายเล็กๆมือเล็กของเขากำบาตรแน่น แม้แผ่นเท้าจะชาเพราะดินเย็น แต่ในใจกลับอบอุ่น แม่เฒ่าบ้านแรกยื่นข้าวเหนียวร้อนๆลงในบาตรพร้อมเอ่ยเบาๆเอ็งบวชแล้วอย่าลืมภาวนาให้คนแก่ๆอย่างข้าด้วยเด้อ สามเณรคำผายิ้มก่อนจะเอ่ยขึ้น ครับยาย หลายครั้งที่เช้าบางวันได้เพียงข้าวเปล่า บางวันได้เพียงผักต้มจากบ้านคนจน สามเณรน้อยก็ไม่เคยปริปากบ่น วินัยในวัดเคร่งครัดยิ่งนัก นอกจากบิณฑบาตเขาต้องกวาดลานวัดล้างห้องน้ำและซักผ้าเองทุกวัน กลางคืนก็ท่องพระปาติโมกข์และฝึกสมาธิจนดึก คืนหนึ่งขณะนั่งภาวนาในศาลาวัด เสียงลมพัดผ่านต้นโพดังสู้ซ่า เขารู้สึกถึงความสงบที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน ร่างกายยังคงนั่ง แต่จิตเหมือนลอยขึ้นเหนือความหิวความเหนื่อยและความลำบากทั้งหมด สามเณรคำผาพึมพำในใจ ถ้าเรายังตั้งมั่นได้แม้ในวันที่ยาก วันอื่นก็ไม่มีอะไรทำให้หวั่นไหว ตั้งแต่นั้นไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออก หรือได้อาหารเพียงน้อยนิด หัวใจของเขาก็ไม่เคยหวั่นไหวในศรัทธาที่ตั้งเอาไว้ ค่ำคืนปลายฤดูฝน ฟ้าเหนือวัดมืดสนิท มีเพียงเสียงกบเขียดร้องแข่งกันจากทุ่งนา ลมเย็นชื้น พัดกลิ่นดินและหญ้าสดมาสัมผัสกับผิว สามเณรคำผานั่งขัดสมาธิบนเสื่อเก่าในศาลาไม้ หลังทำวัดเย็นและสวดมนต์เสร็จ หลวงพ่อครูบาเดินมาหยุดข้างๆเณรน้อยก่อนจะเอ่ยขึ้น คืนนี้ลองนั่งให้นานขึ้นอีกหน่อย อย่าเพิ่งลืมตา ไม่ว่าข้างนอกจะมีเสียงอะไร ครับหลวงพ่อ จากนั้นเขาก็หลับตาหายใจยาวและลึก เสียงฝนเริ่มโปรยลงบนหลังคาสังกะสี ช่วงแรกความคิดฟุ้งซ่านผุดขึ้น เรื่องบ้านพ่อแม่เพื่อนเก่า แต่เขาก็ทำตามคำสอน รู้แล้วก็วาง ปล่อยความคิดให้ไหลไปเหมือนน้ำ นาทีแล้วนาทีเล่า ร่างกายเริ่มเบาเหมือนลืมไปว่ามีแขนขา เสียงฝนไกลออกไป จนเหลือเพียงความเงียบลึก อยู่ๆแสงสว่างนวลก็ปรากฏขึ้นในใจ คล้ายแสงตะเกียงกลางความมืด หัวใจอบอุ่นยังบอกไม่ถูก น้ำตาก็ซึมโดยไม่รู้ตัว สามเณรคำผาพึมพำอยู่ในใจ นี่หรือความสงบ เมื่อออกจากสมาธิ หลวงพ่อมองเณรน้อยแล้วยิ้มเพียงน้อยๆก่อนจะเอ่ยขึ้น เณร สิ่งที่เณรพบเมื่อคืน เป็นเพียงรสแรกของธรรมะ เหมือนเราได้ชิมน้ำจากลำธาร ยังมีน้ำลึกกว่านี้อีกมาก แล้วผมจะไปถึงได้ไหมครับ ถ้าใจไม่ท้อทางก็ไม่หาย คืนนั้นแม้ฝนจะตกหนักจนทุ่งนากลายเป็นแอ่งน้ำ แต่ในใจสามเณรคำผากลับสว่างไสว เหมือนมีดวงประทีปอยู่ภายใน และตั้งแต่นั้น เขาก็ตั้งปณิธานแน่วแน่ ว่าจะเดินบนเส้นทางนี้จนกว่าลมหายใจสุดท้าย ปลายฤดูฝน หมู่บ้านบ้านห้วยตาดเริ่มกลับมามีชีวิตชีวา ชาวบ้านออกไถนาดำนา เสียงวัวควายและไก่ขันดังตั้งแต่เช้ามืด แต่ในปีนั้นเหมือนโชคร้ายจะมาเยือน โรคระบาดในหมูแพร่ไปทั่ว หลายครอบครัวขาดรายได้ บางคนถึงขั้นต้องขายวัวควายกิน วันหนึ่งหลังบิณฑบาตกลับมา สามเณรคำผาก็ได้ยินชาวบ้านคุยกัน หมู่บ้านโน้นเขาว่ามีหมอผีแก้ได้ แต่ต้องทำพิธีใหญ่ เสียเงินตั้งหลายร้อย เราก็จนอยู่แล้วจะไปหาเงินที่ไหนล่ะคะเนี่ย สามเณรใจหาย เขารู้ว่าหลวงพ่อสอนเสมอ ว่าให้พึ่งตนและธรรมะก่อน แต่พอเห็นความทุกข์ของคน เขาก็เกิดความสงสารอย่างลึก คืนนั้นเขาไปกราบหลวงพ่อครูบา หลวงพ่อครับ ชาวบ้านลำบากมากผมอยากจะช่วยพวกเขา แต่ผมทำอะไรไม่ได้เลย นี่สามเณร การช่วยไม่ได้หมายความว่าต้องใช้เงินหรือของเสมอไป นี่เณรเคยฟังไหม วาจาดีใจดีก็คือการช่วย แต่เขาอยากได้ผลลัพธ์เร็ว เขาอยากหายจากทุกข์เดี๋ยวนี้ โลกภายนอกจะรีบเร่งแค่ไหน เณรก็อย่าให้ใจเราถูกเร่งตามไปด้วย หลายวันต่อมา สามเณรถูกญาติที่หมู่บ้านเรียกไปช่วยงาน นั่นทำให้เขาได้เผชิญบททดสอบใหญ่ เพื่อนเก่าสมัยเด็กชวนไปดื่มเหล้าฉลองวันเกิด พร้อมหัวเราะเยาะว่า บวชไปก็เท่านั้นน่ะเดี๋ยวก็สึก มาดื่มกับพวกเราดีกว่า หัวใจสามเณรสั่นไหวชั่วครู่ ภาพอดีตผุดขึ้นมา แต่ทันใดนั้นเขานึกถึงความสบายยามนั่งสมาธิในคืนฝนตก และคำสอนของหลวงพ่อ เขายิ้มและพูดอย่างสุภาพ นี่ขอบใจนะ แต่วันนี้ พี่ขอรักษาสัจจะกับตัวเอง เพื่อนๆทำหน้างง บางคนหัวเราะเยาะบางคนก็ส่ายหน้า แต่สามเณรกลับรู้สึกมั่นคงอย่างประหลาด เขาเดินกลับวัดท่ามกลางแดดบ่าย ความรู้สึกเหมือนแบกภาระหนักออกจากไหล่ คืนนั้นหลวงพ่อครูบาพูดเพียงประโยคสั้นๆเณร วันนี้เณรสอบผ่านแล้ว เช้าวันใหม่แสงแดดอ่อนๆทอดผ่านยอดไม้ในวัด เสียงนกร้องและเสียงระฆังวัด เป็นสัญญาณเริ่มต้นวันใหม่อีกครั้ง สามเณรคำผายืนอยู่ริมธารน้ำใสที่ไหลผ่านวัด มือสัมผัสน้ำเย็นสดชื่น ใจสงบแจ่มใส ก็มองขึ้นไปยังท้องฟ้ากว้าง ใบหน้าของเขายังคงความสดใสและความตั้งใจแน่วแน่ ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา ทั้งความเหนื่อยยากทุกข์ทน และการทดสอบต่างๆได้กลายเป็นบทเรียนที่ลึกซึ้งในใจของเขา สามเณรคำผาพูดกับตัวเอง เส้นทางนี้ยังยาวไกลและไม่ง่ายเลย แต่หัวใจที่สงบและศรัทธา จะนำทางให้ไปถึงฝั่งฝัน จากเด็กชายที่เคยสงสัยในคำถามของชีวิต จนกลายเป็นผู้แสวงหาที่มีจิตใจมั่นคง และเต็มเปี่ยมด้วยความเมตตา เขาเข้าใจแล้วว่าการเดินทางทางธรรมนั้น ไม่ใช่จุดหมาย แต่เป็นกระบวนการเรียนรู้และพัฒนาใจอย่างไม่มีที่สิ้นสุด สามเณรกำลังคิดอะไรเพลินๆหลวงพ่อท่านก็เดินเข้ามา เอ็งได้ผ่านบททดสอบแล้วคำผา แต่จงจำไว้ ว่าผู้แสวงหาที่แท้จริงไม่เคยหยุดเดิน สามเณรคำผาหันมายิ้มรับคำสอนนั้นอย่างเต็มใจ พร้อมกับก้าวแรกของวันที่จะเริ่มใหม่อีกครั้ง ในเส้นทางแห่งธรรมะที่ไม่มีวันสิ้นสุด ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามเรื่องราว ต้นกำเนิดอันต่ำต้อยของผู้แสวงหาอย่างคำผา ตั้งแต่ต้นจนจบครับ หวังว่านิยายเรื่องนี้จะเติมเต็มแรงบันดาลใจและให้แง่คิดดีๆเกี่ยวกับการเดินทางทางจิตวิญญาณ และความพากเพียรที่ไม่ยอมแพ้ต่อทุกข์ในชีวิต ชีวิตของสามเณรคำผา คือภาพสะท้อนของความตั้งใจแน่วแน่ และความศรัทธาที่แท้จริง ซึ่งเราแต่ละคนก็สามารถนำไปเป็นแบบอย่างในเส้นทางของตัวเองได้ครับ ถ้าชอบเรื่องราวแนวธรรมะแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องปักกลดเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดนิยายและเรื่องราวดีๆ ที่จะทยอยนำมาเสนอในอนาคต ก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งนะครับสำหรับกำลังใจทุกคำพูดทุกการแชร์ และทุกการสนับสนุนครับ ก็ขอให้ทุกท่านพบกับความสงบความสุข และแรงบันดาลใจในทุกๆวันครับ คลิปนี้ปักกลดก็ต้องขอลาไปก่อนครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ